ใจพอคำว่าปตท
พามาชมนะครับ neta V นะฮะ
ใช่ NETA V
ชื่อ neta V
ใช่แล้วครับ
อ่า
จะมีอีกตัวหนึ่งของ Neta ชื่อ Neta U Pro ครับ
พามาชม neta V นะ
อยู่ด้านนู้นครับ
นะรถไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีสถานีชาร์จด้วยนะ อ่าเป็นแบรนด์ของฮ่องกงที่ อ่าเอาเข้ามาขายนะครับแล้วก็ทางปตทเนี่ยเป็นผู้ประกอบ นะครับนี่เลย มี wall charge ที่เป็น ของปตทด้วยโลโก้นะ นี่ก็ชาร์จปื๊ดเข้ารถได้เลย ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างตัวนี้นะครับ neta V นะครับก็ อ่า มาให้ดูเดี๋ยวจะ นี่ดูช่วงท้าย ท้ายสวยทีเดียว อืม นี่ โล่งอยู่ทีเดียว ดูคนนั่ง คนซ้อน ให้ความสะดวกสบายพอสมควรเลยนะ อันนี้ลองดูข้างในดีกว่า นี่เลย หน้าจออลังการมาก ใหญ่ไปไหนเนี่ย สายตายาวยังมองเห็นเลย <laughs> ว่าใหญ่มาก เออแต่สวย อืม มีพิงแขนแต่เลื่อนไม่ได้นะ นี่ที่วางแก้วตรงนี้เป็นเบาะโล่งๆนะครับ อันนี้เขาก็ชาร์จ แท็บเล็ตอยู่ด้วยนะครับแล้วดูเรือนไมล์ดิจิตอล สวยทีเดียวเนี่ย วัสดุประกอบนะครับ ตรงนี้ด้านนี้จะเป็น ซอฟต์ทัชนะฮะ นี่ดูดูก็นั่ง ก็ค่อนข้างกว้างนะดูแล้วลักษณะ ดูคนซ้อนดีกว่า จะมืดหน่อยนะ กระจกเป็นกระจกตัดแสงธรรมดานะครับ ตัดมือแล้วก็กระดกกระดก อืม ดูจากคนข้างหลังนะ เรือนไมล์ดูเท่มากเลย จอยาว แต่ไม่ค่อยมีอะไรมันแค่โชว์ไป
ข้างหลังนั่งได้ไหมครับ
ข้างหลังนั่งได้แต่เอียงแม่งหลังแล้วก็ มันเตี้ยงานมันขามันลอย เข่ากับเบาะเตี้ยชนแล้วอะ
จริงๆเรือนไม้ดูคล้ายพีอุสมากนะครับโตโยต้าพีอุสแรกๆ
อ่า อ่า ดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังเป็นยกมือนะ นี่ สวยนะ เรียบเรียบ โล่งระดับหนึ่ง อุปกรณ์ชาร์จ มาให้
ถ้าอะไร หลุดอะไรนะครับก็
อืม ด้านข้างนะครับ
ราคาเปิดตัวแล้วก็บริการ
อันนี้กดชาร์จตรงนี้ได้เลยป่ะ อ๋อ ใช่ไหม โอ้ ไม่ให้เห็นอะไรทั้งสิ้น
จริงตรงนี้เราแค่เปิดจัมป์แบต
นี่แบตจำแบตได้เลย อืม
คุณภาพก็น่าจะ ไม่น่าแพงมากนะดูแล้ว
ถ้าเจ็ดแสนแพงไหม
พอได้ครับเจ็ดแสนพอได้
กับเทียบกับรถไฟฟ้านะ
แต่คุณภาพการประกอบผมว่าทางฝั่งพวกทางนู้นมันจะนั่นกว่านี้นิดนึงมันจะดูแบบนั่นกว่านี้หน่อย อันนี้แบบตัวตัวเนี้ยตัวโยกตัวอะไรยัง
มันยังดู
ยังดูแบบนั่นไปหน่อย
มันยังดูจีน
เออของจริงไปหน่อย
แต่นี้ดูดูอลังนะ
ครับใช่
ทำให้เหมือนเทสลา
ได้
จอต้องใหญ่ไว้
แต่ว่าตรงเนี้ยมันผิวคล้ายๆผิวมันมันก็
อืม
ครับผม
อืมโอโย
อืมใช่ครับ
ตัดหัวตัดท้าย
ที่เป็นไฟโยแล้วก็จบ
กระจก
กระจก
เออทำขอบสวย
อืม แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยออโต้สี่ทางนะ
อืม
ออโต้ขาลงเหรอไม่ขึ้น
ผมมีฮีเตอร์ด้วย <laughs> ปรับฮีเตอร์ บ้าแล้ว ไม่เอาออก
จอใหญ่จังเลยอ่ะ
สถานหมุนเวียน เนต้า ดูสเปคเครื่องนี่นี่แบตเท่าไหร่
คือนี่มันจอจริงๆเลยเหรอคะ
จอ จอควบคุม
เจ้า จอใหญ่มาก
จริงๆราคายังแรงไม่ได้ ไม่แรงไม่เท่าไหร่ ผมมาใช้ออร่านี่ก็ออร่าแบ็คแคทนิดนึง
แต่มันกว้างกว่า Ora Black Cat
กว้างกว่าครับใช่กว้างกว่า
แต่ Good Cat นี่ก็
กว้างแต่รู้
ก็กว้างกว่านะ
กว้างใกล้เคียง
แต่ผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยมัน มันยังดู
ต้องแจ้งไป
<laughs> มันดู มันดูโล่งๆอันนี้มันเหมือนมันไม่มีแรงเลยป่ะหรือมันเป็น
พวงมาลัยไฟฟ้า ก็แต่แบบจอดแล้วก็หมุนได้
ใช่ มันมี
มันหมุนล้อได้เลยอ่ะผมงง
มัน เนี่ยหมุนหมุนได้เดี๋ยวลองลองหมุน
หมุนล้อได้หมุนได้ลองหมุน
หมุนเลย
ใช่หมุนเลย
เบามากด้วย
เออ ผมงงไหมทำไมแบบระบบมันแปลกๆระบบ
มันเบามาก
safety มันแปลกๆเพราะว่ารถธรรมดาเวลาเวลาไม่สตาร์ทมันจะแบบมันจะมันจะแปลก
มันจะตึง
มันจะไม่เหมือนไม่มีลม
power ตัด power เอาไว้ มันจะตึงๆ
ใช่
นี่หมุนแบบง่ายๆเลยแบบ <laughs> นี่
อืม
เฮ้ย ล้อหมุนนะเนี่ย
ใช่ครับล้อหมุนล้อหมุน
นิ้วเดียวก็หมุนได้ ผู้หญิงอาจจะชอบ แต่ผู้ชายอาจจะ ยังไง
มันจะแปลกๆ
<laughs> มัน ดูไม่ชินเลย